งานนี้นี่ของแจกเพียบเลยนะปตท.นี่นำมาแจกเพียบเลยนะครับ
ร่มมาแล้วมีร่มมีเสื้อ เชิญนักแข่งนะครับอันดับที่ อันนี้อะไรมาบ้างแล้วลองนั่งให้ตรงอันดับของตัวเองหน่อยฮะเดี๋ยวผมจะได้แจ้งว่าใครยังไม่มา อันดับที่2ที่3ที่7 7มาแล้วเหลือ2 3ครับอันดับ2อันดับ3อันดับ2อันดับ3เรียนเชิญเลยครับ
โอ้โหรุ่นนี้เยอะครับ VIP 45 ปีดูบัตรครับ คนแก่ทั้งนั้นเลยนะ คนแก่ขี่กันเพียบด้วยรุ่นเนี่ย
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยว แจกเลยมอบเลยเดี๋ยวไปรับกองอำนวยการ
โอเคได้
เชิญช่างตีครับ
ไม่ต้องจับแล้ว เดี๋ยวไปรับกองอำนวยการ รุ่นต่อไปเป็นเก็บตกสะเก็ดดาวไม่ใช่เหรอ โอ้โห มาแล้วครับ ระหว่างสมพงษ์กับน้ำป๊อก เอาละไว้งานเนี่ยเอาเก็บครับเก็บดีด้วย หมายเลข43เก็บ ธงโบกด้วยธงโบกด้วยโบกเบาๆดูว่าเป็นไงน้ำมันจุกครับ จุกครับ ธงก็ไม่โบกบนเนินเลย ธงก็ไม่โบกบนเนินนะธรรมดาต้องโบกดักหน้าเนินเลยนะ 3นะครับ3 7ไป3ปีชาไม่ใช่นะปีชากินมาติดอีกคันหนึ่ง อ๋อนี่ปีชาแพร่ ลำปางนะ ไม่เป็นไรนิดหน่อย ถูกครับ ธงโบกดักไว้เลยนะ ดักเลยโอเคนะครับ ถูกต้องแล้วครับแหมขอบคุณคุณน้ามากๆเลย ผมต้องโบกบนเนินเลยนะโบกใต้เนินไม่ได้นะครับเพราะเขาริวมาเต็มๆเอาไม่อยู่ครับ โบกบนเนินเนียนเลยทางให้เห็นเลยว่าไปทางไหน สูตร VIP 45 ปีสมบัตินะฮะกำลังขับขี่อยู่ในขณะนี้นะครับ อันดับที่หนึ่งก็บุญสถิตแก้วไตรเลิศครับ เก็บตกสะเก็ดดาวครับเก็บตกสะเก็ดดาว เอาเข้าไปเลยนะเก็บตกสะเก็ดดาวครับหนุ่มพิษโลก ประพัฒน์ น้อยบ้านกลางครับ เก็บตกสะเก็ดดาวนะในสนามไม่ใช่รถสูตรนะครับเก็บตกนะครับ ไม่ใช่รุ่น open นะ เอาเก็บตกก่อน open จะได้พักผ่อน เก็บตกเล่นเพื่อนนำรถเข้าเลยครับเดี๋ยวข้ามนะเก็บตกเสร็จเรียบร้อยแล้วสูตร open ครับ เก็บตัวเลย อ้าวสรุปว่าเอาเก็บตกไปรอนะครับและเอารถสูตรเข้าไปจอดคอยเลยจะได้เสร็จก่อน เก็บตกรออยู่ก่อนให้รถสูตรเข้าสนามก่อน เป็นการแข่งขันในรุ่นสูตรโอเพ่นก่อนนะครับ เก็บตกเอาไว้ท้ายสุดเลยตกจริงๆครับ กลัวฝนมาไม่มันนะคนดูจะไม่มัน